เก้าอี้ของมาซาทาดะ อิชิอิจะรอดหรือไม่ ศึกคิงส์คัพครั้งนี้อาจเป็นบทพิสูจน์สุดท้าย เมื่อทัพช้างศึกต้องลงสนามโดยไร้เงาสามแข้งเก๋าอย่างธีรศิลป์ ธีรทร และสารัต พวกเขาจะรับมือกับความกดดันมหาศาล และประเดิมสนามเจอกับทีมแกร่งอย่างฟิจิที่ประมาทไม่ได้เด็ดขาดได้หรือไม่ คลิปนี้เราจะมาเจาะลึกทุกประเด็น พร้อมฟันธง สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่จะลงสนาม และชี้เป้าช่องทางถ่ายทอดสดให้ดูกันแบบติดขอบจอ ก่อนจะไปชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องต้นกล้าแท็คเกิ้ลด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ต้นกล้าแท็คเกิ้ล วันนี้เราจะมาพรีวิวฟุตบอลนัดสำคัญ ที่พวกเรารอคอยกัน นี่คือศึกแห่งศักดิ์ศรีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดรายการหนึ่งของประเทศไทย ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้น แป๊บเดียวนะครับ ชมผู้สนับสนุนของเรากันก่อน
หากใครกำลังเบื่อปัญหาโฆษณากวนใจ เราขอแนะนำ YouTube Premium กับโปรสุดพิเศษ ราคาเริ่มต้นแบบเบาๆ แค่หลักสิบ ต่ออายุเมลเดิมได้ รับประกันตลอดการใช้งาน มีแอดมินบริการตลอด สนใจสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อไปได้เลยที่ แอท ด็อกกี้ พี เอ็ม แล้วอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องต้นกล้าแท็คเกิ้ลด้วยนะครับ
เอาละครับ กลับมาลุยกันต่อ และแน่นอนครับว่าไฮไลท์สำคัญที่สุดก็คือการลงสนามของทัพช้างศึก ทีมชาติไทยของเรานั่นเอง เอาละครับเพื่อนๆ เตรียมตัวกันให้พร้อม กาปฏิทินตัวต่อตัวกันไว้เลย วันพฤหัสบดีที่ สี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สองทุ่มตรง ณ สนามกีฬากลีบบัวจังหวัดกาญจนบุรี เสียงเชียร์ของแฟนบอลชาวไทยจะต้องดังกระหึ่มไปทั่วประเทศอย่างแน่นอน เพราะทัพช้างศึกของเราจะประเดิมสนามนัดแรก พบกับทีมชาติฟิจิ ทีมแกร่งจากโซนโอเชียเนีย บรรยากาศการเชียร์ฟุตบอลทีมชาติในบ้านเราแบบนี้ บอกเลยว่าห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับสำหรับฟุตบอลคิงส์คัพครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด นี้ มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดต่อทีมชาติไทยของเรานะครับ ไม่ใช่แค่การลงเล่นในฐานะเจ้าภาพเท่านั้น แต่เป้าหมายเดียวที่อยู่ในใจของนักเตะและแฟนบอลทุกคน ก็คือการคว้าแชมป์สถานเดียว เราต้องเอาชนะทีมชาติฟิจิในนัดแรกให้ได้ เพื่อกรุยทางเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ไปลุ้นคว้าถ้วยแชมป์อันทรงเกียรตินี้ กลับคืนสู่ประเทศไทยให้ได้อีกครั้ง ภายใต้การคุมทีมของเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นอย่างมาซาทาดะอิชิอิ ต้องบอกเลยว่าสถานการณ์ในครั้งนี้เต็มไปด้วยความกดดัน และความคาดหวังจากแฟนบอลทั่วประเทศอย่างมหาศาลครับ โค้ชอิชิอิได้ทำการประกาศรายชื่อผู้เล่นทั้ง ยี่สิบสาม คนออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็สร้างเสียงฮือฮาและเป็นที่ถกเถียงในหมู่แฟนบอลไม่น้อยเลยทีเดียวครับ กับการตัดสินใจครั้งสำคัญที่อาจจะชี้ชะตาอนาคตของเขาบนเก้าอี้กุนซือทีมชาติไทยเลยก็ว่าได้ การเรียกตัวผู้เล่นในครั้งนี้ เราจะไม่ได้เห็นชื่อของ สาม ผู้เล่นตัวเก๋ามากประสบการณ์ ที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของทีมชาติไทยมาอย่างยาวนาน ไม่ว่าจะเป็น หมุย ธีรศิลป์แดงดา ยอดกองหน้าตลอดกาล อุ้ม ธีรทรบุญมาทัน แบ็กซ้ายกัปตันทีมจอมเก๋า และตังสารัชอยู่เย็น ห้องเครื่องคนสำคัญในแดนกลาง การขาดหายไปของทั้ง สาม คนนี้ ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และเป็นความท้าทายใหม่ของทีมชาติไทยชุดนี้ แต่ถึงกระนั้น ขุมกำลังหลักของเราก็ยังคงนำทัพมาโดย เมสซี่เจ ชนาธิปสรงกระสินธ์ เพลย์เมคเกอร์อัจฉริยะ ที่จะเข้ามาเป็นแกนหลักในการสร้างสรรค์เกมรุกให้กับทีม ดังนั้นศึกคิงส์คัพครั้งนี้จึงเปรียบเสมือนบทพิสูจน์ครั้งสำคัญของโค้ชอิชิอิ หากไม่สามารถพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์ในบ้านตัวเองได้ ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อตำแหน่งของเขาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยทีเดียวครับ ซึ่งเราก็ต้องมาเอาใจช่วยกันว่า ทัพช้างศึกพลังหนุ่มชุดนี้ จะทำผลงานได้ดีแค่ไหน และจะสามารถรับมือกับความกดดันมหาศาลนี้ได้หรือไม่ครับ
เอาละครับ เรามาเจาะลึกฟอร์มการเล่นของทัพช้างศึกในช่วงที่ผ่านมากันบ้างดีกว่า เพื่อที่จะได้เห็นว่าทำไมทัวร์นาเมนต์นี้ถึงมีความสำคัญกับเรามากเป็นพิเศษ ถ้าดูจากสถิติ ห้า นัดหลังสุด ก็ต้องบอกตามตรงว่าฟอร์มของเรายังดูแกว่งๆอยู่พอสมควรครับ มีชนะ สาม นัดและแพ้ไป สอง นัด เริ่มจากเกมเอเชียนคัพรอบคัดเลือกที่เราบุกไปแพ้ให้กับเติร์กเมนิสถาน หนึ่งต่อสาม กลับมาอุ่นเครื่องชนะอินเดีย สองศูนย์ ชนะศรีลังกาในเอเชียนคัพ หนึ่งศูนย์ ชนะอัฟกานิสถานในศึกชิงแชมป์อาเซียน สองต่อศูนย์ และย้อนไปก่อนหน้านั้นคือเกมที่เราแพ้คู่ปรับตลอดกาลอย่างเวียดนามไป สองต่อสาม ในบ้านของเราเอง ถ้ามองผิวเผิน การชนะ สาม ใน ห้า ก็อาจจะดูไม่แย่ แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงและเป็นประเด็นที่แฟนบอลพูดถึงกันมากที่สุดก็คือเกมล่าสุดครับ การบุกไปแพ้เติร์กเมนิสถานถึง หนึ่งต่อสาม นั้น ถือเป็นผลการแข่งขันที่น่าผิดหวัง และส่งผลกระทบโดยตรงต่อโอกาสในการเข้ารอบต่อไปของเราในศึกเอเชียนคัพที่ต้องไปลุ้นกันเหนื่อยในนัดที่เหลือ และที่สำคัญคือ มันทำให้เก้าอี้ของกุนซือมาซาทาดะอิชิอิเริ่มสั่นคลอนอย่างเห็นได้ชัด พร้อมกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากแฟนบอล ดังนั้นศึก คิงส์คัพ ครั้งนี้จึงมีความหมายมากกว่าแค่การแข่งขันนัดกระชับมิตร แต่มันคือทัวร์นาเมนต์แห่งการเรียกศรัทธากลับคืนมาโดยแท้จริงครับ เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องงัดฟอร์มเก่งออกมาให้ได้ เพื่อเรียกความมั่นใจกลับคืนสู่ทีมและแฟนบอลทุกคน ทีนี้เราลองหันมามองฝั่งคู่แข่งของเราอย่างฟิจิกันบ้างดีกว่าครับ หลายคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อ หรือไม่เคยเห็นฟอร์มการเล่นของพวกเขาสักเท่าไหร่นัก แต่ถ้าดูจากฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ย ก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ แม้จะมีเกมที่แพ้เละเทะ ให้กับทีมชาติมหาอำนาจลูกหนังแห่งโซนโอเชียเนีย อย่างนิวซีแลนด์ไปถึง ศูนย์ต่อเจ็ด ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก แต่เกมนั้นต้องยอมรับว่า มาตรฐานของนิวซีแลนด์นั้นสูงกว่าทีมอื่นๆในโซนเดียวกันไปหลายระดับ ด้วยผู้เล่นที่ค้าแข้งในยุโรป และมีรูปร่างสูงใหญ่ทำให้ฟิจิไม่สามารถต้านทานความแข็งแกร่งนั้นได้เลย แต่เมื่อไรก็ตามที่ฟิจิได้เจอกับทีมที่มีสรีระและสไตล์การเล่นใกล้เคียงกันในโซนโอเชียเนียด้วยกัน พวกเขาทำผลงานได้ไม่เลวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบุกไปชนะหมู่เกาะโซโลมอน สามต่อหนึ่ง ในเกมกระชับมิตร เปิดบ้านเสมอนิวคาลิโดเนีย หนึ่งต่อหนึ่ง บุกไปเสมอทีมแกร่งอย่างปาปัวนิวกินี สามต่อสาม และบุกไปย้ำแค้นเอาชนะหมู่เกาะโซโลมอนได้อีกครั้ง หนึ่งต่อศูนย์ ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก จะเห็นได้ว่าพวกเขาเป็นทีมที่แพ้ยากและเล่นได้อย่างเหนียวแน่น เมื่อเจอกับคู่แข่งในระดับเดียวกัน จุดเด่นที่ชัดเจนที่สุดของฟิจิก็คือเรื่องของพละกำลังและความแข็งแกร่งของร่างกายครับ พวกเขามีรูปร่างที่บึกบึน ได้เปรียบในเรื่องของแรงปะทะ ซึ่งนี่อาจจะเป็นปัญหาให้กับนักเตะไทยของเราได้เหมือนกัน ในการเข้าปะทะในจังหวะ ห้าสิบ ห้าสิบ
เมื่อเราทราบฟอร์มของทั้งสองทีมแล้ว คราวนี้มาส่องดูขุมกำลังของทัพช้างศึก ชุดสู้ศึกคิงส์คัพครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด กันบ้างครับ ต้องยอมรับว่า ทีมชุดนี้มีปัญหาที่น่ากังวลอยู่ หนึ่ง จุดใหญ่ๆ นั่นก็คือเกมรับครับ โดยเฉพาะตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กคู่กลางที่เราจะไม่มีคู่เซนเตอร์ตัวหลักอย่างเอเลียส ดอลเลาะและโจนาธานเข็มดี ซึ่งทั้งคู่มีปัญหาเรื่องสภาพความฟิตทำให้โค้ชอิชิอิไม่ได้เรียกตัวมาร่วมทีมในครั้งนี้ ถือว่าเป็นข่าวร้ายพอสมควรเลยครับ เพราะทั้งสองคนถือเป็นกำลังสำคัญในแผงหลังของเรามาโดยตลอด การขาดหายไปของทั้งสองคนทำให้โค้ชอิชิอิจำเป็นต้องเลือกใช้งานผู้เล่นคนอื่น ๆ ที่เรียกเข้ามาทดแทน ซึ่งก็มีตัวเลือกอย่างสุพันธ์ทองทรงเซนเตอร์แบ็กมากประสบการณ์ ทรงวุฒิใคร่ครวญปราการหลังดาวรุ่งฟอร์มแรง สริงคารพรหมสุภะที่กลับมามีชื่อติดทีมชาติอีกครั้ง หรือณัฐพงษ์สายรียา ซึ่งเราก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าโค้ชอิชิอิจะเลือกใครจับคู่กันเพื่อรับมือกับเกมปะทะหนักๆของฟิจิ อย่างไรก็ตามครับ ถึงแม้เกมรับของเราจะมีปัญหาที่ต้องแก้ไข แต่พอหันมามองที่เกมรุกแล้วล่ะก็บอกได้คำเดียวว่าหายห่วงครับ อาวุธหนักของเราในแนวรุกนั้นอยู่กันครบมือแบบจัดเต็มมากๆ นำทัพมาโดยสองแข้งที่ไปโชว์ฝีเท้าอยู่ในลีกสูงสุดของญี่ปุ่นหรือเจลีก อย่างเช็ค สุประโชคสารชาติ และปรเมศอาจวิไลที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงสุดๆ ทั้งคู่จะเข้ามาผนึกกำลังกับรุ่นพี่อย่างเจชนาทิพย์สงกระสินที่พร้อมบัญชาเกมในแดนกลาง นอกจากนี้ยังมีบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญา เท่เจริญศักดิ์วงกรและอาร์มสุประชัยใจเด็ดที่พร้อมลงมาสร้างความแตกต่างในเกมได้ทุกเมื่อ เรียกได้ว่าตัวเลือกในแนวรุกของเรานั้นหลากหลายและอันตรายรอบทิศทางเลยทีเดียว เอาล่ะครับ มาถึงช่วงที่แฟนบอลรอคอยมากที่สุด นั่นก็คือการคาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทีมชาติไทย ในระบบ สี่ สาม สาม ที่จะลงสนามเจอกับฟิจิ ผู้รักษาประตู ตำแหน่งนี้อาจมีเซอร์ไพรส์เล็กๆครับ คาดว่าน่าจะเป็นโอกาสของสรานนท์อนุอินทร์ ที่แม้จะเป็นมือสองรองจากปฏิวัติคำไหมมาตลอด แต่ด้วยการที่นัดแรกเจอกับฟิจิ โค้ชอิชิอิอาจจะอยากให้เขาได้ลงพิสูจน์ฝีมือบ้าง กองหลังเป็นตำแหน่งที่คาดเดาได้ยากที่สุด แต่ขอเดาใจโค้ชอิชิอิว่า น่าจะเลือกใช้ความสดของผู้เล่นใหม่ๆ คู่เซนเตอร์แบ็กจะเป็นทรงวุฒิใคร่ครวญ จับคู่กับสริงคารพรหมสุภะ ส่วนแบ็กขวาเป็นสันติภาพจันหอม และแบ็กซ้ายเป็นอภิสิทธิ์โสรดา กองกลาง แดนกลางจะเป็นการผสมผสานระหว่างความเก๋ากับความสดครับ โดยมีธิติพันธ์พ่วงจันทร์กับพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลคอยคุมจังหวะเกม รับบทเป็นห้องเครื่องคู่กลาง และปล่อยให้เบนจามินเดวิสมีอิสระในการสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังกองหน้า กองหน้าสามประสานในแดนรุก ฝั่งซ้ายจะเป็นหน้าที่ของเอกนิษฐ์ปัญญาในการหลากเลื้อยทำเกม ส่วนฝั่งขวาจะใช้ความเร็วของเจริญศักดิ์วงกรในการโจมตีแนวรับคู่แข่ง และกองหน้าตัวเป้าช่วงโมงนี้ ต้องยกให้ดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างธีรศักดิ์เผยพิมาย ที่คาดว่าจะได้รับโอกาสลงเป็นตัวจริงเพื่อพิสูจน์ตัวเองในเวทีระดับชาติครับ
ยังไงก็ตามครับเพื่อนๆ นี่เป็นเพียง สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดการณ์กันไว้เท่านั้นนะครับ อย่าลืมว่าบนม้านั่งสำรองของเรา ยังมีไพ่เด็ดอีกเพียบที่พร้อมจะลงมาเปลี่ยนเกมได้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเจ ชนะทิพย์สงกระสิน หรือเช็คสุภโชคสารชาติ ที่หากไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ก็พร้อมลงมาเป็น super sub สร้างความปั่นป่วนให้แนวรับคู่แข่ง ยังมีวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญที่จะลงมาเพิ่มมิติในแดนกลาง รวมถึงกองหน้ามากประสบการณ์อย่างอาร์ม สุภชัยใจเด็ด และปรเมศที่รอโอกาสลงไปจบสกอร์เช่นกัน ในส่วนของเกมรับก็ยังมีสุพันธ์ทองสง นิโคลัสมิเกลสัน และสุพนันบุรีรัตน์เป็นตัวทีเด็ดที่ไว้ใจได้ เรียกได้ว่าขุมกำลังเชิงลึกของเรานั้นดูดีกว่าอย่างชัดเจนครับด้วย ranking โลกที่ห่างกันเกือบ ห้าสิบ อันดับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวชี้วัดมาตรฐานได้เป็นอย่างดี สุดท้ายนี้ผมเชื่อว่าเกมนี้ขุนพลช้างศึกของเรา น่าไม่น่าพลาดที่จะเก็บชัยชนะ และทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จตามเป้าหมายสำหรับสกอร์ที่คาดการณ์กันในเกมนี้ ผมมองว่าทีมชาติไทยจะสามารถควบคุมเกมไว้ได้ และอาศัยความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นในแนวรุก เจาะเข้าทำประตูได้สำเร็จ และจะเก็บชัยชนะไปได้อย่างไม่ยากเย็นนัก ด้วยสกอร์ไทย สองศูนย์ ฟิจิครับสำหรับแฟนบอลที่ไม่สามารถเดินทางไปให้กำลังใจนักเตะที่ขอบสนามจังหวัดกาญจนบุรีได้ ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ สามารถเปิดจอรอเชียร์กันได้เลย เพราะว่ามีการถ่ายทอดสดให้ชมกันแบบจุใจ ผ่านทางไทยรัฐทีวี เอช ดี ส
สามสิบสอง บี จี Sport และ True Vision Now อย่าลืมนะครับ วันพฤหัสบดีที่ สี่ กันยายนนี้ สอง ทุ่มตรง มาร่วมกันส่งเสียงเชียร์ให้ทัพช้างศึกของเราคว้าชัยชนะ และผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศให้ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบและอยากเป็นกำลังใจให้เรา ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญกดติดตามช่องต้นกล้าแท็คเกิลแล้วกดกระดิ่ง ติ๊ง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 ไว้เลย จะได้ไม่พลาดความมันแบบนี้อีกนะครับ